สวัสดีครับมาพบกับรายการ reaction EP เจ็ดสิบห้า นะครับกระผม รายการ reaction เป็นรายการที่เอาคลิปทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันศุกร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเราด้วยครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ แต่เกี้ยผมบอกเลยว่าผมเริ่มถ่ายมาแรกครับเทคแรกคือผมพูดถึงสาระเร็ว ไงคิดถึงเมื่อวานนี้ไง เออไปไปดูเดี๋ยววันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับไป เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการทานอาหารแน่นอน พอเปิดมาก็มีการเล่น เขาเรียกน่าจะเป็นหมากฮอตนะครับแต่เป็นแบบซูชิฮะ แล้วมั่นใจเลยว่าใครกินก็คือกินอีกฝั่งหนึ่งไป คือกินจริงๆอะครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องอย่างว่าหรือมีอะไรที่น่าสนใจอย่างที่เห็นไหมครับป่ะ อ่าเดินเดินเดินอ๋อเดินนำหน้าครับแล้วไงต่อขึ้นไปฟ้าบกินฟรีนั่นกินก่อนแล้วไงต่อกินฟรีแล้วจุ่มด้วยนม แล้วไงต่อแล้วกินต่อบ้างอ่าหิวแหละ เฮ้ยเดินมาอ่ะเดินอ่าฟ้าบยังไงต่อ <laughs> อร่อยและอิ่มด้วยฮะ โอ้สุดยอดนะเกมแห่งคู่รักเนี่ยฮะ เออ นั่นแหละฮะ เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับชายคนหนึ่งครับกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างฟินเลยฮะ มีความแบบ น่าจะเป็นการนวดแป้งและน่าฟินมากๆครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างครับไปไปดูกัน อ๋อใครเออเออคุณคุณเออเพื่อนหาเออมองยังไงเพื่อนมองเอ้ยอะไร มึงฟินอะไรของมึงวะ มานี่เดี๋ยวทำเอง เออมาดิยังไงอ๋อโอเคยังไงต่ออืม <laughs> เอาซะเห็นภาพเลย <laughs> ว่าแป้งมันนุ่มแค่ไหน <laughs> เออดูดิอืมโอเคตามนั้นละกันเห็นภาพแล้วอยากลองนวดแป้งบ้างเลยฮะ เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับน่าจะเป็นคนคนหนึ่งครับกำลังจะเดินลงจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่แคบมาก แล้วติดหมักหนักมากด้วย ติดหนักหนักมาก <laughs> เอาละเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าคลิปนี้เขามีการเล่าเรื่องและอะไรน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับไปไปดูกัน อืมยังไงอ๋อ โอเค ยังไงโอ้โห อ่าฮะเขาบอกว่าฉันน่ะก็แค่ต้องการไปบ้านของฉันนะครับในดาวฮิลครับอ่าแล้วก็เพื่อนของฉันนะครับของ Mountain นะครับฟูจิฟูเจียนเหรออ๋อ ครับ ในประเทศจีนอย่างแน่นอนครับแล้วไงอ๋อโอเค คือเขาเป็นระหว่างนั่นแหละฮะ ไป <laughs> ครับขอให้ปลอดภัยฮะ เอาละครับคลิปนี้นะครับเปิดมาที่เด็กน้องผู้หญิงนะครับน้องเด็กผู้หญิงกำลังอ้าปากครับแล้วกำลังรออะไรสักอย่างนึงครับและข้างหลังครับเหมือนกับกำลังผู้ชายกำลังจะป้อนกับน้องคนหนึ่งผมมั่นใจแล้วว่าน่าจะเป็นเครื่องทำอะไรสักอย่าง เพราะผมเห็นแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับสายไหมหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปดูกันครับไป ว้าวอ๋อเป็นเครื่องพ่นมา อืม มันต้องเอาไม้ไปลองไม่ใช่เหรอฮะผมเคยเห็นนะ <laughs> ขอทีขอทีนึงนะขออนุญาตกอกลับมาฟ้าบนะครับมาปล่อยมาอืมมาเป็นเส้นครับแล้วไงต่อครับฟ้าบ <laughs> นึกถึงใยแมงมุมอ่ะ แล้วก็ฟ้าบอืมโอเคครับไงอร่อยครับอร่อยสุดๆแต่น้องเขาจะแกะออกใช่ไหมฮะ อืมโอเคครับเป็นห่วงน้องเขานะครับด้วยความเป็นห่วง <laughs> เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับเหมือนกับกำลังจะทานอาหารแต่เล็บเขายาวมากครับเออ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างครับไปไปดูกัน อ๋อกินสุดยอดยังไง <coughs> กำลังจัดแจงอยู่ครับ ป๊าบ <laughs> เดี๋ยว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  ผมว่าเล็บอะเข้าใจได้ เออแต่มึงโกงเลยเหรอ โกงยูปะเนี่ย เออยังไงอ๋ออืมโอเคจะคิดอืมโอเคโอเคไม่คือเล็บเข้าใจได้อาจจะแบบต้องการความยาวจับต้องได้ยาก แต่โกงอะมาทำไมก่อน ยังไงอ๋อโอเคเต็มที่เลยฮะ เต็มสิบไม่หักเพราะไม่รู้จะหักอะไรเออเอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังน่าจะทำอาหารเพราะผมเห็นเตาแก๊สแล้วก็เป็นชุดป้องกัน กลัวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เดี๋ยวเราดูหน่อยว่าคลิปนี้หรือการเล่าเรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างครับปะ อ๋อยังไงครับฟ้าบกลัวน้ำมันเหรออ๋อโอเค กลัวน้ำมัน <coughs> กลัวน้ำมันอ๋อทอดนะครับยังไงต่อ <laughs> ขนาดนี้ซื้อเถอะพี่ ไม่ซื้อชุดนะซื้อกิน ดูทำลำบากจังเลยอ่ะ เออ security อะไรสุดๆขนาดนั้นไปเอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่น่าจะเป็นการเล่นของเด็กเพราะว่าเห็นสไลเดอร์เด็กแล้วก็มีเหมือนกับคุณพ่อเขายืนด้านขวามือเห็นไหมครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้เกิดขึ้นกันบ้างครับไป อ๋อโอเคเด็กเล่นกันผู้ใหญ่ก็อ๋อก็เล่นตามอ่าอันแน่หลบนะ อันแน่สุดยอดครับ ครับผม เนี่ยสร้างสรรค์ เออเอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับแต่ผมเห็นน่าจะเป็นปลาเขาเรียกปลาช่อนมากใช่ไหม เขาเป็นตัวแบบมีความ เอาตรงใครไม่เคยกินไม่รู้เขาว่าอร่อย เดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างครับไปไปดูกัน เออจริงว่าปลาช่อนนี่วะ ยังไงว้าบจะจับไง ว้าบยังไงว้าบขึ้นไปแล้วยังไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากฮะ ขออนุญาตครับเปิดไป จับได้แล้ว เนี่ยกำลังกระโดดโอ้โหพุ่งเหลาเลย พลิ้วฮะเต็มที่ สู้ๆฮะน้อง สู้ๆออกสู่ชัยชนะนะครับเออเขาเรียกว่าถุงมีไว้พุ่งชน เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยมีเก้าอี้ตัวหนึ่งตรงกลางฉากแล้วก็มีนะครับด้านซ้ายมือเป็นผู้หญิงนะครับไม่ชัวร์นะครับแต่น่าจะเป็นผู้หญิงดูจากรูปร่างแล้วก็หน้าตานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปกันบ้างครับไป <coughs> อ๋อจะนั่งเก้าอี้ครับยังไงฟ้าบฮะ <laughs> แบบเตรียมนั่งแล้วถ่ายรูปแหละ แต่เขินนะดูยิ้มจริงจังเลย <laughs> เข้าใจฮะโอ้ย <laughs> ชอบความเนียนมากๆ เออสุดยอดไปเลยเอาอะไรเต็มสิบไม่หัก ตามมาแล้วครับ <laughs> ครับผม เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยคงไม่ต้องพูดอะไรมากมาย ก็น่าจะเป็นคนแปรงฟันฮะ แต่ในมือครับไม่ใช่แปรงสีฟันครับ บอกเลยว่านี่เป็นแปรงสีฟันที่ทันตแพทย์ไม่เลือกใช้ฮะ ไปดูครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นยังไงครับปา โห โอ้โห แล้วใจมันได้แล้วใจมันถึงจริงๆ โอ้โหนี่มันฝอยขัดหม้อพี่โอ้โห ดูดิแล้วขัดจริงจังด้วยหมอเหมอไม่ต้องไปหาละ หินปูหินปูนเขาไม่เกาะแล้วฮะ ผมอยากรู้เขาใช้ยาสีฟันหรือว่าใช้ล้างจานหรือเปล่า หรือเรียกว่าดิสวอชชิ่งมะเนี่ย เออสุดยอดไปเลยเอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยคงไม่ต้องบอกนะฮะ เป็นการตัดผมครับแต่เป็นผมที่มันอยู่อะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องอย่างไรนะครับไปไปดูกัน อ๋อเป็นผมในผมครับอยู่ข้างล่างต้นคอ นะหวีเป๋นะครับโอ้สุดยอดครับนี่มีการเก็บด้วยรายละเอียดสุดยอดนะฮะเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วก็มีผมข้างล่างครับสุดยอดว่ะ ผมชอบความใส่ใจรายละเอียดของ barber หรือช่างคนนี้มากเลย เออ ลงชื่อหน่อยแปะหน่อยอยากไปเที่ยวอยากไปลองใช้บริการเลยเนี่ย เออ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันอีกครั้งนะครับผม มันพูดซ้ำใช่ไหม ซ้ำ เออ